วันนี้ตื่นแต่เช้าเป็นพิเศษค่ะ ตื่นขึ้นมารู้สึกสดชื่นมากเลย เราตั้งใจว่าเราจะเดินทางไปดูทะเลหมอก แล้วก็ดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผามออีแดงนะคะ ซึ่งเป็นชายแดนที่ติดกับเขาพระวิหาร อยู่ภายในอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เรามานอนพักที่รีสอร์ทก่อนที่จะถึงด่านตรวจประมาณไม่ถึงกิโลอะค่ะ ตื่นแต่เช้าแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอว่าเมื่อไหร่จะสว่างสักที ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าเศษๆนะคะ เราได้ผ่านด่านตรวจมาแล้วนะคะ เพราะว่าด่านเขาจะเปิดประมาณตีห้า ขณะนี้เวลาประมาณตีห้าสี่สิบห้านาทีค่ะ ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อากาศดีมากๆเลย รู้สึกสดชื่น หายใจเข้าไปแบบเหมือนกับเราได้โอโซนเข้าไปเต็มที่เลยค่ะ แล้วเราก็เจอหมอก หมอกจริงๆ หมอกเยอะเลย อากาศเย็นสบายมาก รู้สึกอยากจะเปิด เอ่อ ปิดแอร์แล้วก็เปิดกระจก เราก็เลยตัดสินใจพากันปิดแอร์แล้วก็เปิดกระจกรับอากาศบริสุทธิ์ค่ะ อากาศเย็นสบายที่มันเข้ามาปะทะเรานะคะ รู้สึกดีมากๆ แล้วก็หมอกเนี่ย มันจะเห็นหมอกคลุมไปหมดเลย ก่อนทางที่จะไปถึงผามออีแดงนะคะ จะมีหมอกไปตลอดระยะการเดินทางเลยนะคะ ดูสวยมาก แล้วก็อากาศเย็นสบาย มีความรู้สึกว่าคุ้มค่าเหลือเกินกับการเดินทางมาในครั้งนี้ แล้วเรามีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ตอนนี้มันไม่ใช่หน้าหนาว แต่ว่าหมอกก็เยอะมากเลยนะคะ เอ่อ แต่รถสวนไม่ค่อยมีค่ะ นานๆถึงจะเจอรถมอเตอร์ไซค์ทีหนึ่ง แล้วก็ส่วนใหญ่คนจะมุ่งหน้าไปทางเดียวกัน ก็คือขึ้นทางที่จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ